ATLAS สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมา ตอมอ Party กับ ATLAS กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนทาง Channel ATLAS Official ใน YouTube นะครับผมได้ลงคลิปเป็น Dance Performance ที่ไปงาน Idol Exchange มา เฮ้ย ได้ข่าวว่ามี fan chant ได้ข่าวว่ามีเสียงเชียร์ในการที่น้องๆมาได้เต้น เราก็เลยอยากจะมาดูซิว่า เฮ้ย เพลง สาม เพลงที่น้องมาเนี่ย เพลงอ่า Mayday Mayday เพลงอ่าต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เพลงโลเลเนี่ย จะมี fan chant เป็นยังไงนะครับผมและจะสนุกขนาดไหน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปจอมพอร์ตี้กันเลยดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค หกเจ็ดแปด มาไม่ได้ไม่ได้ทุกคน เฮ้ย มาคือกันหน่อยมาเต้นกันหน่อยมา ดึง อุ้ยมี intro ด้วยอ่ะ เออ ไฟมันต้องกระพริบแล้วป่ะ ตอนเนี้ย เฮ้ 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 ไม่มีท่องชื่อเหรอ เยอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ I can't to burn ความเส้นทางที่เดิน โอ้ยหลังหล่อจังเลยอ่ะอ้าวผมผม running running like a horse ว้าว ว้าวเสียงเชียร์เยอะมากเลยอ่ะ วู้ Up in the sky we can go on the right yeah ไฟมันยังไม่ได้ยังไม่ได้ yeah ร้องสดเหรอ ร้องสดเหรอทุกคน พับอัพอัพ พับพับพับ ทับทับทับ Hey it's going down going down Mayday Mayday ว้าว ว้าว โอ้ยแท้ตัดผมอ่ะ Mayday Mayday เออ Mayday Higher Now the one that you know, yeah. Hey อุ้ยทำไมฉันไม่ไปงานน่ะ Stop, yeah. Can go on it. Ooh, เอเชีย restaurant yeah ไฟมันยังไม่ดามยังไม่ได้ yeah ตึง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  พับอัพอัพ พับพับพับ ทับทับทับ Going down, going down, mayday, mayday. เออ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  break dance คู่เออ อุ้ยอุ้ยมี perform โว้ย จุกจุก <laughs> ไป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 เออไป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 เออ ไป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 เออ Going down, mayday. เฮ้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  พักพักพัก ทับทับทับ It's going down, going down, mayday, mayday. ต่อไปนะครับผมเราก็ไปฟังเพลงแบบ cover ที่ตอมอชอบดีกว่าตอมอคือฟังบ่อยมากเลยสำหรับเพลง cover เพลงนี้นะครับผมต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น เออ ดีวะ ตั้งแต่วันที่ได้ เออ ยัง ต้องเป็นเพลงแบบช้าๆพบเธอกันในคืนเออร้องผิด จากงามทุกวัน ชอบมากเลยเพลงนี้อ่ะร้องร้องเรื่อยๆแล้วก็ฟังเรื่อยๆอ่ะ ที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า รอดวงตา <laughs> เสียงเพี้ยนอ่ะ ว้าว ว้าว ว้าวเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า เฮ้ เฮ้ I love you ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกันหนึ่งสองสามสี่ อะไรวะ เพราะกลัวไม่ทัน และก็ไม่รู้ตอนไหนเกิดขึ้นเมื่อพี่จู รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักเธอหมด Oh baby that's right ก็ไปแค่นี้ใจอ้าวชัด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  ก็ชอบหมด Look so fine ก็เธอก็ได้หมด ก็เธอน่ะมองไปนานๆซึ่งจะแทบพราน ก็ไม่ค่อยหวานเพราะเธอหวานกว่าเฮ้ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ เฮ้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 สวยงาม งดงาม เฮ้เฮ้ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบน เพราะดวงตาของเธอนั้น ว้าว ว้าว ว้าวเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณดังดีไร เราได้พบกัน ว้ายบุมบุม เธอเท่านั้น คือดอกไม้ไหนที่เจอที่จะสง่าจะงดงามจะรอยยิ้มของเธอ ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบน เฮ้ ดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ว้าว จะสวยงามจะงดงามจะรอยยิ้มของรอยยิ้มของเธอ ในที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้าเฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า Love you เออเอาพี่จูอ้า และเดี๋ยวเราไปต่อที่เพลงสุดท้ายกับเพลง Lonely Lonely มา เออวู้ เออ เธอเป็นคนโลเลโลเล โลเลโลเล โลเลโลเลเยอะ <laughs> ว้าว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  ยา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 แต่เธอก็พบแต่เธอก็เรนกลับแต่เธอก็หลงและเธอเองก็ไม่ชัวร์ Yo, I want is it you like you're my type แค่ได้เห็น จับจอง this song Rita ให้ใจเธอไปร้อยพี่จู เธอเป็นคนโลเลโลเล โลเลโลเล ฉันต้องเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอไม่จริงใจ can't get you out of my ฮ่าโลเลโลเลยา เออ Can't get you out of my mind. You're the only one. I'm you นะ Better yeah นี่อะไรก็ more like bruh เมื่อก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้มาเป็นแม่อ้าคิด Listen lonely to the okay baby you make me stop yes stop Señorita Nebonita วู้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  ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร มามา คนที่ทำใจหวั่นไหว ไอ้ผมปุ่ม ทุกที แต่การคืนนี้ฉัน gonna long I gonna keep all I need making music อยากใจ โอ้ โลเล ฉันต้องเซไม่รู้จะคิดอะไร โอ้โห เต้นสามเพลงไม่เหนื่อยเนี่ย ก็รู้เธอไม่จริงใจ Can't get you out of my mind โลเลโลเล โลเลโลเล ฉันต้องเซไม่รู้จะคิดอะไร <laughs> เธอไม่ใจแค่เก็บอนามัย เย่เย่เย่ อู้วูมิออนอู้หุยมิออนเต้นดี มิออนอะไรสวยนะเห็นในเนี่ย จะจบเลยใช่ไหมลูกใส่เต็มแรงใช่ไหม หอบกินแน่เลยลูกฉัน ลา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 เธอ อยากเจอเธอป่ะ ลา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 ทุกคนอยากเจอแทนอ่ะ ลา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  โลเลโลเลโย ชาลันดา <laughs> ตอมอรีแอค ลำดับแรกเลยตอมอต้องกราบขออภัยด้วยนะถ้าเสียงหลงๆของตอมอเนี่ยทำให้ทุกคนต้องหลงทางไปด้วยกันนะครับผมก็อย่างที่บอกมันคือ ตอมอ Party วันนี้เรามาปาร์ตี้มาดู performance ของเด็กๆ แล้วก็มาได้ยินเสียงเชียร์ไปด้วยกันซึมซับว่าเหมือนเราอยู่หน้าเวทีก็คราวหน้าถ้าน้องมีงานที่ไหนก็บอกตอมอบ้างก็ได้เดี๋ยวจะได้ไปเจอกันไปเชียร์ด้วยกันใช่ไหมเราก็อยากไปเชียร์น้องเราอยากเจอแฮดดี้หมีน้อยของเรานะครับผมอยากไปเจอพ่อผมผมอ่ะเอออยากไปสปีกเมืองกับหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เผื่อมีโอกาสนะครับผมสามารถบอกกันเข้ามาได้นะครับก็จากที่ดู performance ไปเมื่อกี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าน้องๆเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพถามว่ามีจุดที่เต้นผิดเต้นพลาดไหมมีอันนี้พูดตามความจริงตามเนื้อผ้าแต่น้องๆก็ถือว่าเอาอยู่และก็สามารถประคองเวทีได้จนจบไม่มีใครหลุดไม่มีใครเหวอไม่มีใครแบบหน้าเสียออกมานะครับผมบอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเริ่มเติบโตกันอย่างดีนะครับตมก็หวังว่าปีนี้และก็ปีหน้าก็จะเป็นปีทองของ ATLAS นะครับเราจะมาปังไปด้วยกันนะครับผมชาวเอลิสเนาะโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง